สวัสดีค่ะนุชจาก Auto Society นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่งาน Motor Expo 2023 ค่ะ และแน่นอนค่ะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือบูธ Great Wall Motor ค่ะ ด้านข้างของหนูนะคะ ก็คือผู้บริหารสาวคนเก่งค่ะ คุณกิ่งนะคะ สุภรางอนุชปิดาค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะ Great Wall Motor ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณกิ่งนะคะ
อะฮะค่ะยินดีค่ะ
คุณกิ่งคะวันนี้ไฮไลท์ของเราอะค่ะ ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อเช้า และราคาทุกคนร้องว้าวมากก็คือ
ตัว ORA 07 นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
100% ภายใต้แบรนด์ ORA ของเรานะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสปอร์ตคูเป้เนอะสมรรถนะสูงสิ่งเชื่อว่าทางคุณนุชก็ได้มีโอกาสได้ไปทดลองขับมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอ้โฮหลังติดเบาะกันเลยทีเดียว
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือน้องเนี่ยนอกจากตัวส่วนตัวภายนอกที่มีความโดดเด่นแล้วเนี่ยนะคะ ในแง่ของตัว performance และภายในเนี่ยกิ่งเชื่อว่าคนที่มาชมมาดูและทดลองขับเนี่ยจะต้องหลงรักน้องคนนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ จากที่เราเคยไปสัมผัสนะคะ ตัวเจ้า 07 อะเขาก็จะมีความเป็นเรโทรผสมผสานกับความเป็นสปอร์ตแล้วก็ดึงค่ะ
ใช่ค่ะ
DNA เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวแบบไฟหรืออะไรออกมาใช่ค่ะ
ตัวไฟหน้านะคะของตัวน้อง ORA มาออกมานะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยแบบที่บอกคือมันเป็นวันที่เราทำ Mission 9 in 3 นะคะสำเร็จแล้วนะคะรถคันนี้เป็นรถคันที่
อาใช่
9 ของ Great Wall Motor ในประเทศไทยนะคะซึ่งเราได้ประกาศ
อืม
Mission 9 in 3 ไว้ตั้งแต่วันแรกที่เรามาเปิดตัวแบรนด์ที่นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นคือรถตัว
ค่ะ
ORA 07 เนี่ยคือก็เหมือนกับว่ามาทำให้ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยได้แบบว่าสำเร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากทาง Great Wall นะคะคือเขาไม่ได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวเขายังมีเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะซึ่งตัวเนี้ยก็คือ รักโลกเนาะเราก็
รักโลกค่ะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทุกประเภทเลย
ใช่เป็นพลังงานทางเลือกแล้วก็วันนี้นะคะที่เขาภารกิจของเขาสำเร็จก็คือ
ใช่ค่ะ
9 รุ่น
9รุ่นใน 3 ปีถูกต้องใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยว่างานเนี้ยนะคะน่าจะเป็นตัว
ใน 3 ปีค่ะ
ORA 07 แหละที่เหมือนกับว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของเรานะคะที่เราเพิ่งเปิดตัวและประกาศราคาไปสำหรับตรงส่วนตัว
อืม ใช่
ORA 07 เนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นนะคือรุ่น
ค่ะ
Long Range
Long Range กับ Performance อาค่ะ
กับรุ่น Performance ถูกต้องค่ะสำหรับตัวรุ่น Long Range นะคะมีเป็นมอเตอร์เดี่ยวเนอะ
ค่ะ
มาด้วยพละกำลัง 204 แรงม้านะคะแล้วแรงบิดสูงสุดถึง 340 นิวตันเมตรเนอะวิ่งได้ระยะทางถึง
อืม
640 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จตามมาตรฐาน
ค่ะ อืม
NEDC
ใช่ค่ะนุชชอบตัวนี้นะ
เนอะ
Long Range นะเพราะว่าคือ ด้วยความเป็นมอเตอร์เดี่ยวอ่ะเขาก็มีความแรงอยู่แล้วแต่ยังวิ่งได้ไกลอีก
อาค่ะ ใช่ วิ่งได้ไกลค่ะ
แต่พอมอเตอร์คู่ของเขาอ่ะมันหลังติดเบาะไงสำหรับสาวๆบางคนนะที่มันไม่ได้คือแบบไม่ได้ขับรถเร็วมากอ่ะถือว่าตัวเล็กอ่ะก็พอแล้ว
อาค่ะ โอ๊ยพอแล้วค่ะตอบโจทย์แล้วแน่นอน
บอกราคาให้ชื่นใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทค่ะสำหรับอีกตัวรุ่นหนึ่งคือรุ่น Performance เนี่ยคุณนุชรู้ไหมคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
1,499,000
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นมอเตอร์คู่เนอะ1ล้าน1 5ล้าน5นะคะทอน 1,000 บาทนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
performance นะคะในแง่ของตัวพละกำลัง เพราะตัวนี้เนี่ยคือมากับมอเตอร์คู่นะคะ2ตัวหน้าและหลังนะคะ
อืม
มีแรงม้าถึง 408 แรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดถึง
อืม
680 นิวตันเมตรแต่ตรงนี้เนี่ยคือจะวิ่งได้ประมาณ
ค่ะ
550 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC
0 ถึง 100ให้ฟังหน่อยสิคะ
4.3 วินาทีค่ะ
น้อยมากๆไม่ถึง5วิ
อาค่ะ
ตอบโจทย์จริงๆแล้วตัวนี้นะคะสำหรับเปิดในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อาค่ะ สำหรับโปรโมชันนะคะเรามีดอกเบี้ยพิเศษเนอะ 1.68%นะคะสำหรับการผ่อนนาน 48 เดือนและการดาวน์ 30%ค่ะ และมีแพ็กเกจนะคะการบำรุงรักษานะคะฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ถึง 5 ปีหรือ 75,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวและนอกจากนั้นก็คือก็จะมีในแง่ของตัวฟรี Home Charger นะคะรวมถึงตัวอุปกรณ์ต่างๆมาให้ด้วยค่ะ
อ๋อ คือว่าถ้าซื้อไปเนี่ยก็คือ มั่นใจในตัวรถไปยาวๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยาวๆผู้ช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปีอย่างเงี้ยค่ะมาพร้อมเลย
อืม แล้วก็เรื่อง
อะค่ะ
ฟังก์ชันความปลอดภัยอ่ะบอกได้เลยว่าทาง Great Wall เขาเป็นที่หนึ่ง
โอ้โฮจัดเต็มจริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว DNA นะคะของ Great Wall Motor คือการนำเทคโนโลยีที่อันล้ำสมัยนะคะมาช่วยในแง่ของการตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยเพื่อให้คนไทยนะคะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเรื่องเทคโนโลยีต่างๆของเขานะคะไม่ใช่ว่าจะอยู่ในรถสปอร์ตเท่านั้นนะตัวนี้ที่เป็น ORA 07นะคะรถที่เป็นออฟโรดนะยังเป็นออฟโรดพรีเมียมค่ะเดี๋ยวคุณกิ่งพาไปดูหน่อยได้ไหมคะเจ้าแท้ง300และแท้ง500ค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะคุณกิ่งคะและข้างๆนุชนี่ก็คือพรีเมียมออฟโรดนะคะของทาง Great Wall Motor ซึ่งเป็นพี่ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ใหญ่คือตัวส่วนของตัวแบรนด์ Tank นะคะเป็นแบรนด์ที่เราเพิ่งเปิดตัวในปีนี้เนอะซึ่งเอามาเสริมทัพหลังจากที่เราเปิดตัว Haval และตัว ORA ไปแล้วนะคะแต่ตัวรุ่น
อืม
Tank ของตัวแบรนด์ Tank เนี่ยคือเรามีด้วยกัน2รุ่นนะคะก็คือ GWM Tank 500 และตัว
ค่ะ
Tank 300นะคะซึ่ง2ตัวนี้คือมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับความเรียบหรูพื้นที่การใช้งานใหญ่ดูเหมือนกับว่าแบบดูดีเรียบหรูดูดีแล้วกันต้องคันนี้เลยค่ะตัว GWM Tank 500
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ เพราะว่าภายนอกที่เราเห็นเขาเนี่ยก็คือบึกบึนเนาะแต่พอเข้าไปข้างในแล้วอุ๊ยแอบหรูแบบ
บึกบึน โอ้โฮหรูหราสง่างามกันเลยทีเดียว
ค่ะแบบหน้าจอเขาอะไรเขาแบบว่าเข้าไปแล้วเนี่ยว้าวว้าวเหมือนราคาเมื่อกี้เลยค่ะ
เออค่ะว้าวจริงๆใช่ค่ะ
ก็ ถ้าตัวแท้ง500ตอนนี้ก็คือเราอะใหญ่ที่สุดเป็นรถ sizing ที่ใหญ่ที่สุดแล้วในตลาดใช่ไหมคะ
ใหญ่ที่สุดใน SUV แล้วค่ะใช่ที่เป็นระดับ
ใช่
Mass นะคะใช่ค่ะ
นุชเห็นแอบเห็นด้านหลังก็คือเจ้าแท้ง300เขามีการ แต่งเป็นกราฟิกรถใช่ไหม
ใช่เราจริงๆแล้วเนี่ยภายในงาน Motor Expo นะคะเรามีการแต่งตัวแท้ง300เนี่ยมา 3 แบบนะคะถ้าเกิดคันแรกเลยนั่นก็คือทางด้านขวาของเรานี่นะคะก็คือตัวการแต่งชุดแต่งที่เป็น
ป้าย อ๋อ
Off Road นะคะทำกับทั้งซุ้มล้อกระจังหน้าตัว
ค่ะ
grille นะคะหลังคาคือ accessory เกี่ยวกับเรื่องของการลุย Off Road เนี่ยใส่จัดเต็มคือแบบว่ามีการเปลี่ยนช็อคด้วยอะไรด้วยนะคะคือจัดแต่งเต็มเพื่อให้เป็น
อืม
inspiration หรือแรงบันดาลใจสำหรับการแต่งเพราะว่าสำหรับตัวแท้ง300เนี่ยคือ insight ของลูกค้าคือว่าลูกค้าซื้อรถเราไป
อืม
ไปแต่งเพิ่ม
ค่ะ
นะคะ
แต่งมาเนี่ยคือคันใหญ่เกือบเท่านี้เลยเนาะเพราะว่าเขาใส่พวกว่าชุดแต่งต่างๆเข้าไปให้รถเนี่ย
ดุมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขามีความคันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งใหญ่โตไปเลยทีเดียว
ดูยิ่งใหญ่ไปแล้วมีความเหมือนกับว่ามีความ off road อะมีความ tough มีความเหมือนกับดุดันเมื่อมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะที่เห็นด้านหลังนี้เราเหมือนกับว่าร่วมมือกันกับแบบศิลปินนะคะ
อืม
Illustrato ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นศิลปินนะคะที่มีการ paint บนตัวรถนะคะซึ่งจะออกมาเป็นลายนี้เลยนะคะดูมีความแบบว่ามีความ art นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือว่าคนที่ชื่นชอบ Tank 300เนี่ยนอกจากจะต้องชื่นชอบความ off road แล้วเขาจะเป็นคนที่มีศิลปะในจิตใจอันนั้นคือเป็น
อืม
insight นะคะของตัวลูกค้าของเราค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งด้านหลังนู่นก็คือแต่งเป็นแนวแบบแคมปิงใช่ไหมคะ
เป็นแนวแคมปิงค่ะ
อืม
คือตอบโจทย์คนที่มีไลฟ์สไตล์นะคะของการที่ชื่นชอบการ outdoor เนาะไปแคมปิงนะคะการทำแบบว่าแบบไปบุกป่าฝ่าดงนะคะหรือไปแบบว่าเอาตัวรถนะคะเข้าไปแบบว่าเป็นสถานที่ unseen ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรก็คือเป็นแตงเป็นอะไรเป็นเต็นท์ที่ติดอยู่บนหลังคาเลยทีเดียวก็สามารถเพิ่มความสะดวกสบายไปได้อะค่ะ
อาใช่ ใช่ นุชมองว่าตัวเจ้าแท้ง300เนี่ยคือตอบโจทย์คนที่อยากจะมีรถ SUV แต่ว่าไม่อยากเหมือนกับเพื่อนๆทั่วไปอืม
ถูกต้องค่ะเขามีความโดดเด่นเนาะตั้งแต่ตัวรูปทรงและดีไซน์ของเขาเป็นแบบ
อืม
boxy นะคะในแง่ของการตกแต่งภายในหรือแม้แต่ตรงส่วนของตัวสิ่งเล็กน้อยๆนะคะซุ้มโครงล้อหรือแม้แต่ตรงส่วนของตัวคอนโซลด้านในการตกแต่งภายในเนี่ยเขาจะตอบโจทย์การขับขี่แบบ
ใช่ค่ะ อืม
off road นะคะแล้วมีความมีสไตล์กิ่งบอกเลยว่าถ้าคนที่ขับคันเนี้ยหล่อ
ค่ะ อาไม่ต้องหล่อเลยเราเนี่ยเป็นสาวๆนะหลายๆคนสาวๆหลายคนก็จะกลัวกับการขับรถที่มีขนาดใหญ่แต่เราสองคนไปลองขับมาแล้วคุณกิ่งซึ่งตัวเล็กกว่านุชเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะขับยากเปล่า
อะฮะค่ะ ใช <chuckles> โอ้โฮขับสบายมากเลยนะกิ่งไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าพื้นที่ธรรมชาติที่เราขึ้นไปทำ
อืม
off road ที่พาพี่ๆสื่อมวลชนไปเนี่ยมันง่ายไปหรือว่ารถเป็นเพราะว่ารถเรามีสมรรถนะที่ดีขนาดนั้น
รถค่ะ
โอ๊ยแต่จริงๆคือกิ่งอะไม่เคยมีการมีประสบการณ์การขับขี่แบบ
<chuckles>
off road เลยนะคะยังสามารถใช้ฟังก์ชันรถคือแค่พวงมาลัยเหยียบคันเร่งกับจับพวงมาลัย
ค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่ง่ายมากจริงๆค่ะคุณนุชขา
ก็ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องสมรรถนะต่างๆที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในรถสปอร์ตอย่างเดียวตัว
อาค่ะ
Off Road ตัวนี้ก็เหมือนกันเพราะว่านุชไปลองขับมากับคุณกิ่งเหมือนกันน่ะค่ะก็ถือว่า
ค่ะ
เส้นทางถ้าเราขับปกตินะ ก็กลัวแต่ด้วยสมรรถนะของรถเนี่ย
อาค่ะ
แบบหายห่วงเลยทีเดียว ยิ่งตอนที่เรายูเทิร์นกันอะวงเลี้ยวแคบมาก
โอ้โฮ Tank Turn ใช่ค่ะเพราะว่าแบบว่าฟังก์ชัน
ใช่ค่ะ
Off road นี่คือก็จัดเต็มจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮวันนี้แบบครบถ้วนมากเลยนะคะ ไฮไลท์กับตัวเปิดใหม่แล้วก็แท้ง500แท้ง300ด้านหลังนะขอบคุณคุณกิ่งมากเลยค่ะ
อืม
อยากจะให้คุณกิ่งนะคะ ก็ฝากบูธหน่อยค่ะว่าท่านผู้ชมที่ชมคลิปของเราแล้วก็ว่างมางาน Motor Expo นี้ก็แวะมาที่บูธด้วย
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะแฟนๆของ Great Wall Motor นะคะมาเยี่ยมชมรถของเราทั้งหมด 9 รุ่นที่เรามีในปัจจุบันนี้นะคะรวมถึงตรงส่วนตัวรถที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่กับ Ora 07 ซึ่งกิ่งเชื่อว่ารถต่างๆและทุกรุ่นภายใต้แบรนด์ Haval นะคะภายใต้แบรนด์ Tank ภายใต้แบรนด์ Ora เนี่ยเราจะตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกท่านได้อย่างดีนะคะเรามีทั้งในเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะตัวดีไซน์ของรถเราที่โดดเด่นเชื่อว่าคนที่ขับรถ Great Wall Motor เนี่ยคือจะสามารถที่จะเหมือนกับว่าสัมผัสเทคโนโลยีโดยที่มีดีไซน์เป็นตัวนำด้วยนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะมาพบกันที่บูธของตัว Great Wall Motor ใน Challenger Hall 1 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณหญิงมากค่ะสำหรับข้อมูลนะคะแล้วก็โปรโมชันดีๆนะคะที่มีให้กับทุกคนวันนี้ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ